ขายบ้านทรงไหนดีนะครับ ก็เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะถามกันนะครับ ก็อยากจะบอกงี้ครับ แต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน แต่อาจจะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยอยากให้สำรวจตลาดนะครับว่าเฮ้ยพื้นที่ที่เราจะทำเนี่ยเขาขายทรงไหนขายดีขายง่ายนะครับ ลองสำรวจหลายๆโครงการนะครับว่าโครงการไหนขายดีขายง่ายแล้วทำไมเขาถึงขายดีเขาตารางวาเท่านี้เขาขายราคานี้เขาขายบ้านทรงนี้ขายบ้านสีนี้นะครับสำรวจหลายๆโครงการนะครับแล้วเราจะรู้นะครับว่าเฮ้ย แถวย่านนี้โหใครสร้างทรงนอร์ดิกเนี่ยขายหมดขายหมดขายดี นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับก็ควรจะตามตลาดถ้าเราเป็นมือใหม่นะควรจะตามตลาดเพราะว่า เราคงเป็นมือใหม่แล้วนำเทรนเนี่ยมันจะยากนะครับเราเกาะกระแสไปดีกว่าถ้าย่านนั้นขายนอร์ดิกขายดีแนะนำให้ทำนอร์ดิกถ้าย่านนั้นปั้นหยาขายดีก็แนะนำให้ทำปั้นหยา นะครับไม่ใช่ว่าทรงอื่นจะขายไม่ได้นะครับแต่ว่าบางทีบางกระแสเนี่ยบางทีทรงนี้ขายดีบางทีทรงนี้ขายดีอะไรเงี้ยอย่างโซนที่ผมทำเนี่ยนะครับผมอาจจะทำบ้านทรงปั้นหยาทำไมผมถึงทำบ้านทรงปั้นหยาส่วนตัวคือชอบ <laughs> ไอ้ส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือแฟนชอบ <laughs> แฟนไม่ชอบทรงนอร์ดิกนะครับเอาแล้วไม่สำรวจตลาดเลยเหรอเฮ้ยทำตามใจเลยเหรอนะครับสำรวจแล้วครับสำรวจแล้วก็ย่านผมเนี่ยก็ขายได้นะครับปั้นหยาก็ขายได้ทรงนอร์ดิกก็ขายได้นะครับก็คือขายได้ทรงไหนก็ขายได้อยู่ที่ราคา location แล้วก็ฟังก์ชันในบ้านต่างๆนะครับแล้วก็คุณภาพบ้านประมาณนี้นะ ส่วนตัวแล้วนะครับส่วนตัวแล้วคิดแล้วก็ถามลูกค้านะว่าพี่ ไม่ชอบบ้านทรงนอร์ดิกเหรอแล้วก็ถามเขานะส่วนตัวจะลูกค้าจะตอบว่าอ๋อไม่ชอบอะค่ะนู่นนี่นั่นแต่นะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดแบบนี้ ผมก็สังเกตได้ว่านะครับใครที่ชอบบ้านนอร์ดิกจะไม่มาปั้นหยา นะครับผมสังเกตได้แบบนี้นะ ถ้าใคร มาซื้อบ้านทรงปั้นหยาของผมเขาจะไม่ค่อยชอบนอร์ดิก ผมก็เลยสรุปได้ว่า แบบเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ว่าปั้นหยาขายไม่ได้ไม่ใช่ว่านอร์ดิกขายไม่ได้แล้วก็โมเดิร์นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าขายไม่ได้โมจิมาตอนนี้โมจิกำลังมาก็ ทำได้หมดนะครับทำได้หมดลองศึกษาตลาดดูแต่ว่าถ้าตลาดไหนที่แบบ ตลาดนี้ยังไม่เคยมีใครทำโมจิเลย เขาขายแต่ปั้นหยากันก็ขายได้ถ้าเป็นมือใหม่นะผมก็ไม่อยากให้แหวกแนวมากเกินไปนะครับอยากให้ตามตลาดไปก่อนแต่ถ้าเป็นมือเก่าแล้วแบบ ผ่านมาหลายโครงการแล้วเริ่มรู้แล้วอันเนี้ย แล้วแต่วิเคราะห์แหละนะครับอยากจะทำโมจิทำอะไรก็อาจจะขายได้เพราะว่าเรามีฐานลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าเคยเห็นโครงการนู้นโครงการนี้แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะขายได้นะครับโอเค แนะนำประมาณนี้สวัสดีครับท่านใดสนใจเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับอยากสร้างบ้านขายเริ่มต้นยังไงนะผมจะสอนไลฟ์สดสอนทุกวันอาทิตย์เวลา1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะครับใครอยากเรียนรู้นะครับมาลองปูพื้นฐานให้ดูก่อนนะครับผมจะปูพื้นฐานให้ไม่มีทุนทำยังไงมีทุนทำยังไงนะครับหาที่ดิน นะครับพาลูกค้ากู้ทำยังไง35 70อะไรเงี้ยผมจะปูพื้นฐานให้ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะจะปูพื้นฐานให้ชี้แนวทางให้นะครับว่าคนไม่มีทุนควรทำอย่างนี้ คนมีทุนน้อยควรทำอย่างนี้อยากพาลูกค้ากู้ควรทำอย่างนี้นะครับจะ ปูให้ชี้ช่องทางให้นะครับใครอยากเรียนอยากหา connection อยากได้ความรู้เพิ่มเติมเข้ากลุ่มได้เลยครับทักไลน์มาได้เลยเดี๋ยวส่งลิงก์กลุ่มให้